ลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อโอ้โหพันตัวเหยื่อเลยเหรอวะ
และหนวดแม่งใหญ่มากอ่ะ
กูว่าตายแน่อย่างเงี้ย
ไหนดูดิ วันนี้จะมีเนื้อเรื่องอะไรพีคๆอีกหรือเปล่า แต่ก่อนอื่น สัตว์ ไอ้เหี้ยมันโดน spawn camp นี่หว่าไอ้เหี้ยวิ่งโดนพี่อ๋อง spawn camp พี่อ๋องมันล้อเล่นมึงนี่หว่ามันรู้ว่ากูจะไลฟ์ โอ้โหวิเวียน นี่ไงลูเซียเข้าแล้ว นี่กูเตรียมเพชรมาแล้ว180ถ้าเกิด
The seaside with me, Lord Phaethon.
โอ้ย โอ้โห น้ำแตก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 อ่ะไม่ใช่ตัวแผ่นแรกอัพได้ไง buff ได้ไงรอฮิวโก้กับฮารุมาสะ buff อยู่ โอ้โหไม่จบไม่ตายไอ้ห่าเลื่อนเหลือนิดเดียวเหลือให้พ่อมึงอะ เกือบได้ aura farming ละแม่ง <laughs> ถูกต้องครับถึงวิเวียนจะอยู่นอกสนามแต่ก็ยังอยู่ในใจผมรักเดียวใจเดียวเหมือนว่าไหมไอ้นั่นมันเจ้าชู้ครับ
Your dedication and efforts have been evident to everyone.
อย่าไปคบหากับมันไอ้มัน โดน 300วินาทีว่ามันไม่กลับมาพูดอีกเราต้อง
Ability to a preliminary disciple
ออกจากเซเบียนเทมเพิลเพื่อกลับเข้าเมืองไปร่วมประชุมที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เป็นการประชุมที่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอแล้วนี่จะไปกันทุกคนหมดเลยเหรอถูกต้องคิดว่าไงอยากจะมาเป็นศิษย์ทางการของฉันที่ยังคุยสมิธไหมแน่นอนแต่กูไม่อยากอะกูอยากออกจากเมืองจีนแล้วอะมีแต่
mandatory meeting in the city.
J3K ตัวหมดเลย เฮ้ยลูกสาวกูมาเสียงของยูซาก็แทรกเข้ามาในบทสนทนาราวกับวิญญาณที่ผุดขึ้นมาจากเรื่องสยองขวัญ <laughs> ผีหลอกลูกสาวมาแล้วแม่อยู่ไหน คุณแม่ก็คือคุณวิเวียนนั่นแหละครับถือร่มเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูกเหมือนที่ว่าเพื่อนที่เขารู้จักกำลังทะเลาะกับคนอื่นอยู่ไม่ต้องมาห้ามทับทะเลาะอะไรกันวะ ดูจากสภาพนี้นี่คือน่าจะโดนต่อยหมัดเดียวแล้วหลับอะงั้นจะให้ดูสักหน่อยแล้วกันว่าโอกาสที่ฉันเตรียมไว้ให้นายมันแข็งพอหรือหมายความว่าไงวะสิ่งที่เตรียมไว้มันแข็งพอเนี่ยหมายถึงอะไรบอกผมทีสิมันคืออะไรอะไรแข็งแล้วมันแข็งจริงหรือเปล่าคุณเผาเก็บหมัดไปซะอ๋อหมัดแข็งหมัดแข็ง นึกว่าหำแข็งซะอีกดูท่าทางอวดดีของมันสิพี่มานาโตะอุ้ยทนไม่ไหวแล้วมาประลองกันใครที่จะได้เป็นอัมเมอร์วัน
Wait, we've been over this before.
ปุ๊บมึงเบียวเฮียอะไรมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่า Time Swan Hills เซนฮิลค่าจ้างที่สูงกว่า
ให้เป็นค่าอมอลโดน5 นาทีอยู่
<laughs> จะปลดดีไหมเนี่ย แล้วโดนได้ไงวะมันตัวใหญ่ขนาดไหนถ้าเทียบกับตัวเบลอะไรใหญ่ตัวหน้าอกหรือหำ หรือว่าใหญ่หมดไอ้นี่ก็ยืนแอคทั้งวันเลยเตรียม EOS กับ Hard Disk ให้ HDD ดิ HDD เท่ากับ Hollow Deep Drive นะครับเด็กๆเอ้ย Actually แนะนำให้รู้จักนะนี่คือเบลเพื่อนที่ไว้ใจได้ส่วนนี้ก็คือคนที่รู้จักจากสปูแช็กสวัสดีเพื่อนของอาราตามะมารุคือเฮียฉายามึงเหรออันนี้น่าเป็นชื่อ username มากกว่านึกว่าจะได้ตะโกน
Usernames while performing a cool combo attack later.
ชื่อ username เท่ๆพร้อมกับปล่อยท่า combo ของทีม น้องเป็นอะไร พี่มานาโตะนี่เองดูเหมือนว่าจะมี proxy มาช่วยแล้วทำไมมัน แปลกๆวะทำไมถึงใส่ชุดเนี่ย
Why are you wearing this outfit?
กลายเป็นศิษย์สำนักเส้าหลินไปแล้วเหรอ
The product list from Suibian Temple does not include disciple outfits, nor do they offer costume rentals.
เซเว่นเทมเพิลไม่มีรายการเช่าชุดคอสเพย์ด้วยไปขโมยชุดมา อยาก เป็นจอมยุทธเหลือเกินไม่ไหวแล้วขโมยชุด
I see what's going on.
เขามาใส่แล้วกัน
You charged into the... Well, look who it is!
รู้จักกันด้วย
You're
มอส
Moss, missing for 2 years.
ไม่ใช่ไม่ได้เจอกันมา2 ปีแต่เพิ่งหายไปไสเนี่ย2 ปีเนี่ยตอนนี้มันเริ่มไม่ ปกติแล้วทั้งเรื่องพาวเปลี่ยนจากคนเหมืองกลายเป็น
But it's gotten... Pal's a mystic now, and Moss has reappeared to care.
ศิษย์สำนักเส้าหลินแล้วก็ยังมีมอสที่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่เอาจริงตัวร้ายมันเดาทางได้ง่ายอยู่แล้วออร่าตัวร้ายมันเกมนี้มันเด่นมากดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วใครน่าจะเป็นตัวร้าย
You, Monato?
ออกไป ซะ
Embrace your true desire.
หรือไม่โอบกอดความปรารถนาแท้จริงเอาไว้ อ๋อเข้าใจแล้วฟังจากเสียงเมื่อกี้น่าจะให้เราหลอนกับเป็นสิ่งที่เราอยากเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอย่างพาวก็เป็นศิษย์สำนักเซาหลินแล้วก็มอสเป็นนักสำรวจฮอลโลได้ไปถามหลายคนพวกเขาต่างพูดเรื่องเดียวกันว่าห้ามเข้าไปในหอประชุมแต่ยิ่งห้ามไม่ให้ไปก็ยิ่งอยากรู้ชอบซ่อนตัวอยู่บนหลังคาสูงๆเวลาเห็นใครเดินผ่านมาก็จะทิ้งตัวใส่ลงมาตูมระเบิดตัวเองอลอกมามันพูดอย่างนี้ไหม
What was that sound just now?
อ้าว พวกชาวบ้านหายไปหมดแล้ว ผีหลอก ใครปรับ time set อุ้ย ทำไมสผมเหมือนลูเซียเลยวะหายไปแล้ว
An ethereal!
นั่น นี่ทีละฮะ
Is this moth? Oh no.
กด E กด E
It's bringing the miasma with it!
เดี๋ยวเราต้องวิ่งหนีเหรอ เดินอย่างนี้ตามทันก็แปลกอะไรเฮีย
Monato!
เฮ้ยมาแล้ว
Don't rush in! The fog is dangerous!
โอ้ยลืมดูหลอนด้านล่าง ฮีติ้งเฮียไมเคิลเมเยอร์
An ethereal! Oh no. It's bringing the miasma with it!
เบล มันล้มมันก็ข้ามไปก็ได้ไม่เน้นไล่นี่หรอมันเน้น aura farm
More and more. Maybe I can squeeze through here.
เท่เลยกันเอาหยุดหยุดหยุดเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย แอร์แบ็ก เฮ้ยใครมา doppelganger เฮ้ย
Who's this guy?
ไอ้นี่มัน ขนาดถอยหลังยัง aura farm ไง
So we meet at last.
เจอกันสักทีนะเฮ้ยตัวฉันอีกคนนึง <laughs> ถ้าเล่นเป็นวายนี่คือฉากนี้นี่เกย์เลยนะ หนังเกย์เลยนะนี่นะมีแอร์แบ็กลองรับแรงกระแทกโอ้
Oh, so your dream is to wear pretty white clothes.
ความฝันของ มาโตะคือการได้ใส่ชุดสีขาวสวยๆสินะไม่ใช่แบบนั้นลูเซีย
And why are you writing all this down?
มันจะจดเรื่องนี้ลงไปทำไมเนี่ยฮะ มันเป็นเรื่องลี้ลับตรงไหน
Does this even count as a...
จะบอกอะไรให้นะมึงในตอนเด็กยังมีความกล้ามากกว่านี้เลยดีนะมาโตะไม่ได้ชื่อนิกไม่งั้นมันกลายเป็นไอ้นิกมึงกล้าเกินวิธีเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำ ไม่คิดเลยว่าตอนที่ฉัน
So much weirdness while I was helping watch Dad's shop for a while.
ช่วยพ่อดูแลร้านทุกคนจะเจอ เรื่องประหลาดแบบนี้เดี๋ยวนะพ่อมึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้กูบอกว่ายูซาเป็นลูกสาวใช่ปะแล้วกูก็พูดว่าพ่อมึงตายอ้าวกูตายนี่วะ เห็นคนผมสีเทาคนนึงกำลังคุยกับสิงโตตัวใหญ่ ฮะสิงโตตัวใหญ่นี่พี่กูคุยกับลูกปั้นเหรอ
The gray-haired one must be wise.
ผมสี เทานั่นน่าจะเป็นพี่ฉันนะ
Wait,
เดี๋ยวนะ
how do you know that?
รู้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนะ
I'm kinda curious about the giant lion Lucia just mentioned.
ที่บอกว่าคุย กับสิงโตตัวใหญ่นี่มันหมายถึงอะไรสิงโตตัวใหญ่ที่พูดถึงคืออะไรวะ
A giant lion?
สิงโตบีไลออนแต่บอกว่า
Lion? Could it be a Fyren?
อ๋อ มึงนี่เองชายจากโอเวอร์วัตอุ้ยหัวนมเรืองแสงซะด้วยอ๋อมันเป็นสิงโตหุ่นยนต์สิงโตตอนแรกผมนึกว่าคุยกับไอตัวนี้หรือไม่ก็รูปปั้นสักที่หนึ่งในวัดเอ้ย เอาจาน กับมิยาบิ ใหญ่ชนใหญ่วะยิ่งใหญ่กับยิ่งใหญ่นั่นแหละครับขอจากอาจารย์ให้มาเยี่ยมเยียนโอเค อาจารย์สั่งให้มาเฝ้าวัดพอรู้ว่าไอ้สองตัวนี้มันไม่ยอมเฝ้าวัดแน่นอนหากมีอะไรที่ต้องการให้ความช่วยเหลือก็ไม่ต้องกังวลใจเชิญบอกผมมาได้เลยครับเยี่ยม
Right.
หิวกู หน่อยกูขอร้อง
Just ran into a
สวีตี้ มันทำอะไร สายไฟชำรุดห้ามแมงบูชิมฮะแดกไฟกำลังจ้องมองป้ายอย่างคุ้นคิดวัตนาวัตนาวัตตาวัตตาดูท่าทางมันคงน่าตื่นเต้นอดใจไม่ไหวแล้ว นางสารจังเชื่อหมอดีกว่าอะไรวะเนี่ยมันซับซ้อนเกินมากมันซับซ้อนมากเลย What the fuck is that เฮียอะไรเนี่ย โอ้ยเย้เคได้เฉยเลยแล้วอะวัตานะตะวัตานะอันนั้นวันะวัตานะอันนะ วัตาวัตาอันนะวัตานะมีภาษากุลกีไหมครับมันนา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  ของกินที่นี่อร่อยมาก
Are kinda small,
เสียดายที่ให้น้อยไปหน่อย
but it's nice that someone's treating.
แต่ข้อดีคือมีคนเลี้ยงข้าวจ้า มีหูฉลามไหมครับ <laughs> หูเอเลนโจ อุ้ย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 น้องสาวลูกพ่อลูกสาวอีกคนหนึ่งฮะลูกสาวอีกคนหนึ่งไม่คิดว่าจะได้เจอเนี่ยจริงตกใจมากมานาโตจะล่อคุณมอสไว้ให้แล้วไหนคุณแจ๊ดมีคุณมอสแล้วไหนคุณแจ๊ดอยู่ไหนคุณมอสคุณแจ๊ด อุ้ย
Someone's trapped in the miasma!
มีคนติดอยู่ในแมสมาเอ้ยเจ๊ปลาหมึก
You can do this.
เฮ้ยเจซาร่าหรือเปล่าโอ้โห อุ้ยอะไรจะ เด้งขนาดนั้น
Are you okay?
ได้โปรดใช้หนวดของคุณรัดตัวผมทีจะสิ่งชก จะสิ่งสกปรก จะสิ่งสกปรกฉันจะจัดการแกเอง อย่าบอกนะว่าคุณเฉาเป็นคนเลี้ยงอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรเบิกได้หมดแหละอย่าบอกนะว่าน้องเฉาใช้เงินบริษัทมาเลี้ยงข้าวคนอื่นไม่นอนไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องฝันนะ
How is treating us again this time? Everything's covered. And dreams are important.
คุณย่าเคยพูดเอา ไว้
Granny says dreams are way we talk to those who've passed away.
ความ ฝันเป็นสื่อกลางที่สำคัญ ในการติดต่อกับคนที่จากไปเฮ้ยมึง <laughs> ถ้าเล่นเสียงญี่ปุ่นก็จะแบบโอมาจะแมติด <laughs> อันนี้ก็พูดมั่วเลยแต่ก่อนหนูก็ชื่อลูเซียเหมือนกันแต่พอได้เจอกับพี่หนูว่าตอนนี้หนูควรจะเรียกตัวเองว่าลูเซียน้อยกำลังหาป้าป๋าอยู่หรือเปล่าป้าป๋าไม่ได้มาหรอกนะแต่อีกสักพักเขาก็น่าจะมารับหนูแล้วแหละเอาชิบหายป้าป๋าได้กินเกย์โอ้โห
The end? No,
เกย์หญิงอีกแล้วกูน่าจะเลือกเป็นไว้แม่งเอ้ยทำไมกูถึงเลือกเวลทำไมให้สลับตัวไม่ได้เหมือนวูวาเออจริงเหมือนจะ
this is the beginning.
ฝันร้ายว่าโดนทวงงานเขียน
Finish the next chapter.
ถ้าเราต้องไปเรียกฝันร้ายจะกลายเป็นจริงนะ เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้มีทั้งคุณย่าแล้วก็ฝันร้ายอะไรเนี่ยคอมมูนิเตอร์เซตเหรอถ้ามีเซตผมมากูจะไม่แปลกใจละ ฮะเบลค้างทำไม หุย เจ๊ครับ เหยียบผมทีได้สู้แล้วเว้ยมาสู้กัน
Dead weight.
หุย เดดเวท
Really what you think?
ไอ้ที่นี่มันเนโรชัดๆ
To be called Komono
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
Get up.
ลุกขึ้นมาเอ้ยท่าโจโจ้
I'm getting serious now.
เอแน่เลย <laughs> ทำไม gameplay ไม่เห็นมีต่อยแบบนี้บ้างเลย
Count on me!
จะได้ออร่าฟาร์มไหม เอ้ยออร่าฟาร์มป่ะเรียบร้อยไอ้กระจอกมาด่ากูตัวถ่วง มึงรู้สึกแล้วกูเป็นใครเอบางตัวปลดกี่คนแล้วโคตรดีแต่ว่าถ้าเกิดฮารินี่เป็น rank A น้ำแข็งนี่ก็มันน่าจะโกงเกินไปมั้งเลยเอาเป็นตัว S แทนเพราะว่ามันส่วนใหญ่เกมนี้มันแพ้น้ำแข็งไงยกเว้นพวกบอสแพท2เอามากันมิยาบิโดยเฉพาะเลยสุดท้ายตัวอื่นแม่งโดนลูกหลงไปด้วยฮาเลยเอามากันแล้วกันได้ไหม ไม่ฮ่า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 คิมหยองแม่งมิยาบิมัน M3 อ่ะมันก็ต้องสู้ได้อยู่แล้ววะ เฮ้ยปืน เมื่อกี้ใครโดนยิง อุ้ย โดนจับกด ทำไมต้องเป็นมันมันควรจะเป็นกูไอชูจะเป็นแม่อุ้ย เฮ้ย defuse the spike ได้ไหม เฮ้ย เอ้ย เรียบร้อย โอ้ยไม่ไหวแล้ว จับกดผมที ซาร่าไหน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 เฮ้ยโอ้เจซาร่าบอกให้เราทำตัวดีๆโอ้แน่นอนครับผมจะเป็นเด็กดีของเจ๊ อุ้ยตกใจหมด <laughs> อยู่ดีก็ยืนตัวตรงจ้องหน้ากูป้าจะกลายเป็นอิทูเรียลด้วยเหรอลูกมาอยู่ดีได้ไงอาการก่อนรุนแรงจะเห็นภาพหลอนพอดีมากันอย่างนั้นก็ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนจากการร่างเป็น Ethereal แล้วเหมือน ไมเอสมามันสร้างตัวตนของลูเซียตัวคนหนึ่งขึ้นมาเหรอแล้วก็อยู่ในนี้เล่นสนทนากับลูกไปตลอด เย่เย่เย่ ตบมือด้วยโอเคจะได้สู้บอสละ อุ้ย ไม่ใช่ ตัวมันอย่างเท่เลย เอา โอ้มันจะเรืองแสงโอเค อะ อู้เขย่าตูด เฮ้ย ลอยมาเป็นผีเลย
Is it over? One little star up high, two little stars float by, three little stars. It's time to search and find.
เนี่ยได้เจอลูกตอนโตละ
I got you.
อ๋อ
You won! Althea said you're all grown up now. He also said, sorry I couldn't be with you all these years, Lucia.
Sorry I couldn't be with you all these years, Lucia.
Ate.
มาแค่ส่วนหัว เฮ้ยมีหางเฮ้ย นี่ไง พี่คานเย่กูอ้าวเราจะได้รู้ความจริงแล้วว่าพี่คานเย่เขาไปแอบแซบกับซาร่า
A private room someday at Yanxiao City.
เสีย ชาวก็ ถ้ามีโอกาสจะ เลี้ยงข้าวอีกโอ้
I give you all a prop.
โห ใจ ป๋าจริงๆคนนี้เอาเงินบริษัทมาเลี้ยงข้าวคนอื่น
Please leave those lemon boxes.
เฮ้ยมี cutscene ปิดประตู
Huh? Ashuo?
อุ๊ย อาชูมีอะไร
What's going on?
เฮ้ย
Feline!
แวบๆเอาบีแล้วขึ้นไปทำอะไร
What are you doing up there? Hold on. I'm getting a sense of deja vu.
ฉากนี้ดูคุ้นๆแมวอะนั่นไงแมวอีกแล้ว เออ อุ๊ยจับแมวได้โหแมวตัวโคตรใหญ่เลย อุ๊ย นี่มัน เลีย
Remember, if you see a girl with a big fluffy tail,
นี่ไงใช่จริงด้วย
flowing light brown hair, and wearing a pretty red ribbon, then you should call her Senior?
อือหือ
What did you just call me? I called you Senior?
ฉันเรียกคุณว่าที่รัก
Are you
เออ
saying I have a junior now?
ฉันมีสิทธิ์น้องแล้วที่รักหมายเลขสิ
Sorry,
วิอ่องเขามาเคมละมายังไวเลย
I I'm Ye Shunguang, and your name is?
ชื่อเย ชังกวงชังกวงชงกวงควซองเรียกว่าน้องยีแล้วกันส่วนคนพี่เรียกว่าพี่คานเย่ส่วนน้องน้องยีเดาๆจาก สีตัวแล้วก็น่าจะเป็นธาตุไฟไม่ก็กายภาพสายก็น่าจะเป็นสายแรปเจอร์ละมั้งไปไหนซะแล้วเมื่อกี้ยืนคุยกันอยู่เลยโอเคเรียบร้อยจบแล้ว
This is my first time in Waifei.
chapter 4ไม่รู้ว่าแผ่นน่าจะเป็น chapter สุดท้ายหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเนื้อเรื่องก็เดินช่วงท้ายเรื่องก็ ยูริเหมือนเดิมแต่คราวนี้เป็นตัวละครหลักกับเจ๊ปลาหมึกคุณชาวเอาเอกสารมาให้ เอกสารอะไรวะหมายสารหรือเปล่าในเนื้อเรื่องลูเซียได้แล้วไหนเขาดีที่เอกสารมีอะไร ไม่อ่านมีหน้าต่อไปอีก ไม่อ่าน เกียยาวเกิน80จะออกหรือไม่ขอเชิญพระอาจารย์อ๋อง เข้าไอดีผมครับเรียนเชิญพระอาจารย์อ๋องครับ
Test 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 ดวงกัน
<laughs>
โอเคภาพมาอ่ะอุ้ม
เรียบร้อยคุณหมดตัวแน่วันนี้
ไหนโอ้โห ยานางี
<laughs> ของมานาตัว
กลัวไม่ให้
ไอ้ควย
ว่าละ อือหือ
โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย ฮะ
เค็มปึ๊ดเค็มจัด
ไม่ได้ด้วยเอ้ยอ๋อได้แล้วโอเค
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
30แล้วนะ40เอ้ย 2A ว่ะ
โอ้ย A2 ว่ะมาละ
เริ่มละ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 
มานาโตสองตัว มานาโตสองตัวกูขอร้อง เอ้ย มาเถอะยังอีกอะไรของมึงวะเกมควยเนี่ยทำไมมึงดูบางอย่างนี้วะเนี่ย แล้วทำไมออกแต่ W Engine น่ะ
เซต
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ถือว่าเร็วถือว่าเร็วถือว่าเร็ว
โอเคโอเค <laughs>
6 2
ゆ
โอ้สามเลี้ยงแมว
มึงจะหล่นเฮียอะไรนะ ไอ้ยันแม่ ยันนังงี้กูก็หล่น
ไอ้อย่างไม่ได้มานาโตะมาปลอบใจ
แล้วแมวกูไม่มีด้วยเพิ่งได้เลย โอ้โหถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเอามาตัวมา M6
บิลลี่
กูว่านะยีฮารีคงไม่ได้เปิดแล้วล่ะ ออกเถอะ หาไม่เวียนชุดว่ายน้ำนะหาแต่ดูจากสภาพแล้วมันปล้นกูทุกบาททุกสตางค์อ่ะเขาน่าจะได้อ่ะได้ฟรีอ่ะ
ถึง ถึง ยังไงก็ถึงคุณกวางจะสักเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีอมสองหรือสามดี
คิริต 6ไปเลย 6ไปเลย 6ไปเลย
ฮะ ออง ออง
<laughs> เอาตังค์ไปซื้อการ์จอน่าจะดีกว่า
บุลลี่เหรอ
เอารู้ว่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
หลุดหรือเปล่า
Master's wish is my most sacred mission.
ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์
ไม่เงียบทั้งดิสกูสงสัยเขาซื้อแบงบูกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ได้เวลากลัวไป ได้เวลากลัวไปปรับแต่งเป็นบางโฮแล้ว
วัตนาโคตรโชคร้ายเลยถูกผลิตมาให้โดนเอาตูด
<laughs> What the fuck
เอ้าบังโฮไงพี่มันเลยคิดว่าแบบแบงบูแบบถูกผลิตขึ้นมาแบบอยู่ดีเจ้าของซื้อไปแบบดัดแปลงให้โดนเอาตูด
เกิดใหม่ทั้งทีก็โดนอัดดากเสียแล้ว
เทพสมุทรคือฉลามบูวะเนี่ยอีเวนต์แบบว่าอะไรวะเขียนจดหมายหาเทพมหาสมุทรชักบูแม่งลอยมากับขวดแล้วก็นั่งเกาหัวโชว์กู
ส่วนมึงก็นั่งเกาไข่โชว์กัน
<laughs> มึงเกาหัวกูเกาไข่